หาอยู่หากินพี่น้อง อยู่มอมอแม่แม่ หลายแห้งครับนี่เป็นจุ่มเลยเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่ จุ่มที่ดำๆมันครับ นี่แค่ตัวงามๆครับ ปลาซิว โอเค เอา เอา โดด กีฬาโดด โดด โอ้ยโอ้ย ครับครับลงคุนี่หูจะควมเป็นยัง นี่ครับพี่น้องเจละตัวสองตัวนี่แหละ บ่เฝ้าหอดคำกับ ได้มกหมอหนึ่งพอดีครับ อยู่คุยกับมีเด้อพี่น้อง โดดย่องย่องแย่งแย่งอยู่ นี่มีครับ โดดอีลาโดด อืม โดดขวมก็มีพี่น้องบัด เอิ้น โดดอีลาโดด โดด โดดมาหาหมู่พี่ อ่า โดดอีลาโดดโดด นี่ มักบ่ สอนเบิ่งพี่น้องมันสิได้บ่ หลายคักครับ แต่ว่ามัน มันเร็วครับพี่น้อง เป็นสวิงนี่มีโอกาสได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นกระบวงน้อยๆนี่ เป็นตะพาดแล้วพาดเลยครับ เอาโดดลาโดด เอาเจละตัวสองตัวนี่แหละครับพี่น้อง นี่ นี่ อีกสามตัวสี่ตัวเอาตัวนี้แหละ <laughs> หลายเติบแล้วครับ เนี่ยพี่น้อง นี่เด็ดตัวงามๆครับ เด็ดหอดบาวกึมเด้ บาวกึมมกหมอ เผ็ดๆเข้มๆพี่น้อง โอเคครับ ให้ได้จักเครื่องกับคุจังมาเบิ่งใหม่ครับพี่น้อง มักบ่ นี่ครับพี่น้อง มักบ่ นี่เด็ดตัวงามๆครับ โอเค นี่เหลืออยู่ในปีครับพี่น้อง น้ำเศร้าไหลล่ะครับ กาลักน้ำ ตักเอาครับพี่น้องนี่อยู่เด่นอยู่ต้องย่องเห็นปะพี่น้องเห็นปะ นี่ตัวงามๆครับอีก อุ้ย ดู อืมตักครับพี่น้อง โอ้โหอย่างเยอะแจ๋ว โอ้ <laughs> ไปไผไปมั่นเลยครับปลาซิวแตกตื่น นี่ เอา ได้โดดออกกัน เอาใส่ไหมครับ แซ่บเลยครับพี่น้องนี่ขมอำลำอำลำเลย เอาขันปิดน้ำหมดเนาะ นี่มกหนึ่งนี่แหละครับพี่น้อง กินแรง เข้มๆเผ็ดๆ อู้อย่างเยอะ เอาโอเคครับพี่น้องประมาณนี้แหละครับ นี่แหละครับพี่น้องดูดเข้าดูดออกอยู่นี่แหละ โอเคครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับขอกล่าวคำว่ามักบ่ เดี๋ยวมันสิดูด นี่ครับ เมียนปลา ปลาซิว มีอีกเยอะอยู่พี่น้องเลย เอา มันๆนะ